กระทะนี้เหมือนแบบประมาณว่า สมุนไพรทั้งกระทะเลยนะ ให้สังเกตดีๆ ฉันอยากเล่าพาเข้าครัว สวัสดีค่ะทุกคน ฉันอยากเล่า Channel จ้า วันนี้ฉันอยากเล่า Channel จะพาเข้าครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้การเข้าครัวของเราจะไปทำเมนูอะไร ติดตามกันเลยจ้า มาดูวัตถุดิบหลักของเราก่อนเลยค่ะ หอยนางรมนะคะ ขิงจ้า พริกกระเทียมตำแล้วค่ะ แล้วก็โหระพานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนผัดกันเลยจ้า อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนนะทุกคน ให้กระทะร้อนนิดนึงนะ แล้วก็ใส่พริก กับกระเทียมที่เราตำไว้ค่ะ วันนี้เราจะผัดกันด้วยความรวดเร็วนะคะ เพราะว่าหอย จะสุกง่าย โอเค กระทะร้อนแล้วใส่หอยเลยจ้ะ ใส่ขิง ขิง <coughs> โอ้ย ถ้าผัดฉ่าโดยทั่วไปนะคะ เขาก็จะใส่แบบกระชาย แล้วก็ อะไรนะ เขาเรียกอะไร <coughs> พริกไทยอ่อน แต่ทีเนี้ย เออ มันเป็นหอย มันก็เลยแบบว่า ป้องกันการท้องเสียนิดนึงนะคะ ก็จะกลายเป็น ใส่ขิงแทน โอเค ถึงการปรุงแล้วก็ใส่น้ำมันหอยจ้ะ ใส่เกลือหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลนะ โอเค หอมเลย หอมขิงมากเลยค่ะ ตบท้ายด้วย ใบโหระพาที่เราเตรียมไว้ค่ะ กระทะนี้เหมือนแบบประมาณว่า สมุนไพรทั้งกระทะเลยนะ ให้สังเกตดีๆ แต่ก็ดีนะคะ ช่วงนี้ทานสมุนไพรเยอะๆ โอเค ก็เดี๋ยวพอโหระพาสลดนะคะ ก็ ยกลงได้เลย แค่นี้เองค่ะ เมนูนี้ง่าย ทำเร็วด้วย ก็ยังไงฝากไว้นะคะ ใครชอบก็ ไปลองทำทานกันได้นะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวมาติดตามเรานะคะ ว่าเราจะพามาทำอะไรกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ